krc สวัสดีครับ ผมกิ krc ครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการ review ตัวไมค์สำหรับกล้อง OSMO นะครับ ไมค์ของตัว OSMO เนี่ยจริงๆแล้วตัว OSMO นะครับสามารถที่จะอัดเสียงได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่า มีไมค์ตัวอื่นไหมนะครับที่สามารถเสียบเข้าไปกับตัว OSMO แล้วทำให้เราได้ เสียงที่ ดีขึ้นชัดขึ้นนะครับ เนื่องจากจริงๆแล้ว OSMO เนี่ย ไมค์ในตัวเขาเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับ เท่าที่เรารู้กันนะครับ ช่วงหลังนะครับ OSMO นะครับก็เลยแถมนะครับแถมตัวนี้นะครับแถมตัวนี้ก็คือ OSMO เอฟ เอ็ม สิบห้า Flexi Mic นะครับ ซึ่งคุณภาพจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ตัวที่สองที่เราจะมา review นะครับก็คือตัว Rode นะครับ microphone นะครับ ตัวนี้คือตัวนี้จะเป็นรุ่นวิดีโอไมโครนะครับ ซึ่ง dji นะครับได้แถมตัว สามหกศูนย์ นะครับมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าโอเคมัน work ไม่ work ยังไงนะครับ ตัวต่อไปนะครับที่ผมจะมาทำการ review ให้เป็น Extra เพิ่มเติมนะครับ ก็คือตัว ที่เรียกว่าคลิปไมค์ซึ่งคลิปไมค์ตัวนี้นะครับเป็นคลิปไมค์ที่ราคาถูกนะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ เราจะมา review กันในลักษณะที่ว่า ถ้าเราพูดอยู่ทางด้านหน้านะครับ เสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ พูดจากทางด้านข้าง แล้วก็พูดจากทางด้านหลัง เสียงที่ record นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นที่ ไมค์ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือไมค์ที่อยู่ที่ตัว OSMO เองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวผมลองย้ายที่ไปด้านข้างดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ อ่ามาตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูไมค์ตัวต่อไปนะครับ ที่เราจะทดสอบก็คือตัวไมค์ตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ ตัว เอฟ เอ็ม สิบห้า Flexi Mic ที่แถมมากับ OSMO ตอนนี้นะครับ ว่าเป็นไงนะครับ ลองฟังดูนะครับ อ่ะ นะครับ ตอนนี้เราได้ใส่ตัว เอฟ เอ็ม สิบห้า Flexi Mic ไปแล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นไงบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ มาฟังกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ด้านหลังบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ และตัวต่อไปนะครับที่เราจะทำการ test กันก็คือตัว อ่ะ Rode Mic นะครับ ซึ่งตัว Rode Mic นะครับ Video Micro ตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าในเซตมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนนะครับในเซตก็จะมีตัว Rode นะครับ Video Micro นะครับหนึ่งตัวซึ่งด้านท้ายจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ Made in Australia นะครับก็ดูหน้าตาน่าเชื่อถือนะครับ มาพร้อมกับ ตัวนี้นะครับตัว กันเสียงลมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว จับไมค์กันแรงสั่นสะเทือนนะน่าจะกันได้นิดหน่อยนะครับ นะครับก็จะเป็น hot shoe นะครับเสียบเข้ากับหัวกล้องนะครับซึ่งตัวสามหกศูนย์นะครับตัวนี้จะชื่อว่า Quick Release สามหกศูนย์ Mic Mount นะครับเราก็จะเสียบเข้าไปที่ ตัว Smartphone Holder ของตัว Osmo นะครับแล้วเราก็จะสามารถใส่นี่ นะครับ ใส่ไมค์เข้าไปได้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถ ยืดได้นะครับยืดได้เพื่อที่จะหนีบเข้าไปกับตัว Smartphone Holder นะครับแล้วก็ใส่ไมค์นะครับ เราใส่ไมค์เข้าไปก่อน โอเคนะครับ อ่ะใส่ตัวกันลมซะหน่อยนะครับมันจะได้ ดูดี นะครับ แล้วก็ ที่มีให้มาด้วยก็จะเป็นสาย Audio นะครับสาย Audio สีแดงนะครับเป็นสปริงนะครับ ปลั๊กแจ็คทองนะครับมีตา Rode นะครับอยู่ทั้งที่สายนะครับแล้วก็ที่ตัวแจ็คนะครับเราจะลองดู ข้อดีของไมค์ Rode ตัวนี้คือไม่จำเป็นต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาใส่ตรงที่ ที่หนีบสมาร์ทโฟนดูนะครับว่า จะใส่แล้วมันจะหล่อเหลาเพียงไรโอเค เรียบร้อยนะครับอย่างที่เรารู้กันไม่จำเป็นต้องใช้ power supply เพราะนั้นผมจะเสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเค อ่ะตอนนี้นะครับเรา จะได้ยินเสียงจากไมค์ Rode Video Micro นะครับนับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเราไปฟังด้านข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับอ่ะ ตัวต่อไปนะครับที่ผมจะ review ให้ดูนะครับ review ให้ดู review ให้ฟังนะครับก็คือ นี่ครับ ไมค์ราคาถูกที่เป็นไมค์คลิปนะครับตัวนี้จริงๆก็คือไมค์ที่ผมใช้ในการทำ review สินค้าทำสอนอะไรต่างๆ ตั้งแต่หลายๆคลิปมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับจะเป็นไมค์นะครับ ที่มีตัว กันลมนะครับหรือจะถอดออกก็ได้ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ อันนี้มันยี่ห้อดาจีอะไรก็ไม่ทราบนะครับก็เท่าที่เห็นก็ดู ผมตัดสินใจเลือกตัวนี้เพราะว่า สายเนี่ยมันเป็นสายเหมือนสายถักสายผ้านะครับ ตามสเปคแล้วสายตัวนี้ยาวสองเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับวิธีการใช้ของผมก็ จะเอาตัวไมค์เนี่ยหนีบไว้ที่เสื้อ อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้หรือว่าหรือว่าหนีบยังไงก็ได้ให้ให้ตัวไมค์เนี่ยเห็นไหมครับ ให้ตัวไมค์เนี่ยหันมาทางทางปากนะครับแล้วก็ เอาตัวนี้นะครับเสียบเข้ากับ เครื่องอัดหรือกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเรา ลองเราใช้ตัว ดาจีนะครับ ไมค์คลิปราคาถูกที่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับอ่ะ เรามาลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองนับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเพราะฉะนั้นไมค์ตัวนี้ก็ข้อข้อดีก็คือสามารถที่จะนะครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับนะครับแล้วเราก็สัมภาษณ์อีกคนนึงเราก็สามารถที่จะเป็นดูดเสียงนะครับอ่ะสมมุติสมมุติว่า ผมลองจำลองนะครับ อ่าเสียงที่ จากภายนอกดูสมมุติว่าไมค์ตัวนี้นะครับถูกหนีบอยู่ที่เสื้อนะครับแล้วก็วางอยู่ที่ตรงนี้นะครับอ่าวางอยู่ที่ตรงนี้ สมมติอ่าหนีบอยู่ที่เสื้อวางอยู่ตรงนี้นะครับหันเข้าที่หน้าพอดีนะครับผมก็สามารถที่จะทำการพูดนะครับอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอยู่ที่เสื้อผม แล้วผมลองจำลองเหตุการณ์เสียงทางด้านข้างนะครับ มาด้านข้างนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ โอเคนะครับ ก็การ review ไมค์นะครับหลายๆแบบนะครับในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไมค์ที่อยู่ที่ตัว OSMO เองนะครับตัว OSMO เอฟ เอ็ม สิบห้า Flexi Mic ที่ตอนนี้แถมมากับ OSMO ทุกตัวนะครับแล้วก็ตัว Rode Video Micro นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับตัวคลิปไมค์ที่ ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ก็ทุกคนคงได้เห็นแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพของแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ ลักษณะการใช้งานของแต่ละตัวแตกต่างกันยังไง ความสะดวกในการใช้งานแต่ละตัวต่างกันยังไงนะครับ ก็สามารถตัดสินใจได้ว่าจะใช้ตัวไหนตัวไหนดีที่สุดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ปกติโดยผมจะใช้อัดเสียงนะครับของการทำ review อีกตัวหนึ่งนะครับ
นะครับก็คือตัวนี้อ่านะครับ ตัวนี้คือ Zoom เอช วัน นะครับ Zoom เอช วัน จะเป็น Condenser Recorder นะครับ ที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงนะครับ ผมวางไว้ข้างๆตัว Osmo นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนฟังเสียงจากตัว Zoom เอช วัน นะครับ ก็ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้การ review ตัวไมค์สำหรับ Osmo ก็คงหมดลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับพบกันได้ในการทำการ review ตัว Osmo เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ Osmo เอ็กซ์ ห้า นะครับ กล้อง Micro Four Thirds ที่ใช้งานกับ Osmo ครับผม ขอบคุณครับ